หลังจากที่หนุ่มพอสรันออกมาปฏิเสธว่ากำลังเปิดศึกชิงนางแย่งไฮโซสาวมิ้นท์ภัทรศยากับหนุ่มณเดชน์คูกิมิยะ ซึ่งก่อนหน้านี้เคยตกเป็นข่าวคู่กันอยู่หลายครั้ง และหนุ่มณเดชน์เองก็ตอบคำถามนี้จนนับครั้งไม่ถ้วนแล้วล่ะค่ะ ล่าสุดพระเอกคิ้วเข้มก็ออกมาวอนสื่อมวลชนอยากให้ปิดกรณีตนเองกับสาวมิ้นท์ลงสักที เพราะพักหลังมานี้มันกลายเป็นการโยงใยคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องจนดูเหมือนจะเป็นเรื่องใหญ่ไปซะแล้วค่ะ ในด้านของความสัมพันธ์ระหว่างตนเองกับหนุ่มพอสนั้นก็ยืนยันว่ายังคงเป็นปกติไม่มีกรณีเกาเหลาเกิดขึ้นอย่างแน่นอน ปิดข่าวสาวคนแรกให้หายกังวลในความสัมพันธ์กันไปแล้วยังมีอีกหนึ่งสาวนั่นก็คือสาววิววรรณรสที่เคยออกมาเปิดเผยว่าแอบปลื้มหนุ่มณเดชน์อยู่แถมไม่นานมานี้เจ้าตัวก็ถึงขั้นแอบเปรยความในใจลงสู่โซเชียลเน็ตเวิร์กอย่าง Twitter โดยการแอบปลื้มแบบออกนอกหน้าของสาววิวนี้ก็ไปทำให้บรรดาแฟนคลับของหนุ่มณเดชน์บางกลุ่มเขาแอนตี้เธอกันยกใหญ่เลยทีเดียวค่ะซึ่งงานนี้หนุ่มณเดชน์ก็ออกมาฝากถึงแฟนๆและย้ำในความสัมพันธ์กับสาววิวว่าเป็นแค่พี่น้องร่วมวงการบันเทิงเท่านั้นค่ะ
พี่วิววรรณรส
เป็นไงบ้างพี่วีเขาบอกว่าเขาปลื้มเราเหมือนกันนะ
ไม่ อ๋อขอบคุณครับครับผมจริงๆแล้วผมกับพี่วิวรู้จักกันมานานมากเหมือนกันนะตั้งแต่สมัยที่แบบว่าอยู่บ้านพี่เอด้วยกัน
เขาไหมคะว่าเขาปลื้ม
ไม่เคยครับแต่ว่าเจอกันก็พี่วิวก็ปกตินะ อ๋ออาจจะเป็นเพราะผลงานด้วยครับผม อ๋อก็เคยบอกเหมือนกันครับก็ปลื้มครับผมก็เป็นพี่คนหนึ่งฮะจริงๆแล้วเนี่ย อยากจะฝากถึงแฟนคลับเหมือนกันว่า ไม่มีใครผิดไม่มีใครถูกแต่ละคนมีความคิดเห็นถึงของตัวเองอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อย่าไปแอนตี้เขาเลยอะไรเงี้ยนะ นะอันนี้ก็ต้องบอก ถึงแฟนคลับด้วยแล้วกันว่า <laughs> ก็อย่างนั้นแหละก็อย่างที่บอกก็คืออย่า ไปซีเรียสตรงจุดนี้มากนะ
กลายเป็นเกาเหลาคู่ใหม่
อย่าไปดึงพี่พอสกับคนอื่นเข้ามาเกี่ยวเลยครับเรื่องนี้ผมว่าจบไปแล้วครับ ครับ ผมตอบคำถามนี้ประมาณ10 รอบแล้วฮะ ผมว่านะโดยรวมแล้วเนี่ยข่าวนี้กับพอมันเริ่มมีมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยมันกลับทำให้คนอื่นทำให้แบบว่าผู้เสียหายแบบคนอื่นเสียหายมากกว่าไม่ใช่ตัวผมแล้วตอนนี้บอกให้จบตอนนี้เลยดีกว่าครับอย่าให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยเพราะตอนนี้มันเป็นเรื่องเล็กมากเป็นเรื่องแบบว่า ขี้ดินมากอะตอนนี้ฮะอย่าให้มันใหญ่เลยครับผม จริงๆผมกับพี่พอสรู้จักกันสนิทกันไม่มีอะไรกันอยู่แล้วไม่ได้แบบว่าไม่ชอบกันเลยไม่มี
พอสอะให้มาถามเดชว่าณเดชน์จีบหรือเปล่า
อ๋อไม่ได้จีบครับไม่ได้จีบครับ
ออกมาเคลียร์ชัดกันทุกประเด็นข่าวให้หายสงสัยเชื่อว่าคราวนี้สาวคนไหนที่จะเข้ามาขายหนุ่มแบรี่คนนี้ก็ยังคงมีหวังอยู่แล้วเลยค่ะแต่ที่เห็นหนุ่มณเดชน์และสาวยายาควงคู่กันมาเดินแฟชั่นโชว์ผ้าไทยราวกับคู่บ่าวสาวนั้นก็แน่นอนว่ากองทัพแฟนๆจะต้องล้นหลามเลยทีเดียวเพราะเรตติ้งความดังของคู่นี้กำลังอยู่ในระดับของซุปตาร์งานนี้ก็เลยทำเอาความชุลมุนวุ่นวายเกิดขึ้นค่ะเพราะแฟนคลับต่างคนต่างเบียดเสียดอยากจะแชร์ภาพในระยะใกล้ชิดแถมงานนี้ก็ไม่มีการ์ดคอยอำนวยความสะดวกจนทำให้หนุ่มณเดชน์เห็นท่าว่าจะทนไม่ไหวถึงกับออกปากขอบรรดาแฟนๆให้พี่ๆสื่อมวลชนได้ทำงานกันก่อนค่ะ
ยากตายแล้วจ่ายคืนพี่เขาเลย
ไม่ได้ทำอะไรลูก
เอ้ย
เธอน่ารักจนใจวายหวั่น เธอน่ารัก เธอน่ารัก เธอน่ารักจนเกินห้ามใจ